ไอเด็กคนเนี้ยมันเอาถุงอ่ะมาโดนรถผมเป็นรอยผมเรียกค่าเสียหายอ่ะแต่มันไม่ยอมจ่ายพี่
น้องทำของเขาเสียหายเนี่ยถ้าไม่อยากมีเรื่องน้องจ่ายมาซะดีๆค่ะ หนึ่งหมื่น บาท
เข้ามาได้
บอสคะ รถคันใหม่ที่บอสสั่งไว้อะค่ะเขาเอามาส่งให้แล้วนะคะนี่ค่ะกุญแจ
อืม เป็นไงสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
อืม โอเคแล้วคุณจัดการเรื่องเอกสารเรื่องเงินให้เขาเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมโอเค
เดี๋ยวยังไงขอตัวก่อนนะคะ
อืม
ฮัลโหล ดีใจด้วยนะแก ไว้คุยกันนะแกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหรถกู เฮ้ยน้องทำไมทำแบบเนี้ย
หนูขอโทษนะคะพี่ หนูผิดเอง แต่มันก็ไม่ได้มีรอยอะไรเลยนะคะพี่
โอ้โหน้องพี่ซื้อรถคันนี้มาใหม่นะเว้ยแล้วน้องเอาถุงมาชนแบบเนี้ยถึงมันจะไม่มีรอยไม่บุบก็เหอะถ้าเกิดมันเป็นขึ้นมาทำไง
หนูก็ขอโทษแล้วนะคะ พี่พูดจาดีๆกับหนูก็ได้นะคะ
อ๋อให้พูดจาดีเหรอฮะนี่พี่ถามหน่อยนะนี่มายืนนี่มายืนนี่ถ้าเกิดมีคนเนี่ยนะมาเดินชนน้องใช่ไหมเดินชนปุ๊บเนี่ยแล้วถุงเนี่ยมันหล่นมาแบบเนี้ย ทำไง
พี่ทำเกินไปหรือเปล่าคะ
มันไม่เกินไปหรอกเอางี้ดีกว่าโทษฐานที่ทำรถพี่เนี่ย จ่ายมาเลยหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
มันจะมากไปหรือเปล่าคะพี่ รถพี่ก็ไม่ได้บุบไม่ได้เป็นรอยอะไรเลยนี่คะ
ไม่จ่ายใช่ไหม ได้ งั้นเรื่องใหญ่แน่พี่จะโทรบอกพี่สาวพี่จัดการน้อง ฮัลโหลพี่เปิ้ลเหรอ พี่ ผมมีเรื่องกับเด็กน้อยแถวเนี้ยอยู่หน้าบริษัทพี่อะลงมาเคลียร์หน่อยเด โอเค ยังไงฮะ พี่บอกเลยนะถ้าพี่สาวพี่มาเนี่ยเรื่องใหญ่แน่เลย
แต่หนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะคะพี่
ก็แล้วแต่ถ้างั้นก็เตรียมตัวไปสถานีตำรวจได้เลย ยังไง
ไหนไหนไหนมีเรื่องอะไรกันฮะ
พี่สาวพี่มาแล้วเดี๋ยวนี้เตรียมตัวโดนได้เลยนะนี่พี่เปิ้ล
ฮะ
ไอเด็กคนเนี้ยมันเอาถุงอ่ะมาโดนรถผมเป็นรอยผมเรียกค่าเสียหายอ่ะแต่มันไม่ยอมจ่ายพี่
รถคันนี้นะ
อืม
นี่
ไป
แก นี่มันรถเจ้านายฉัน แกจะไปบอกว่าเป็นรถของตัวเองได้ไงอะ
เอาหน้าพี่ เนียนไปก่อนเดี๋ยวผมหลอกมาได้หมื่นนึงอ่ะพี่เอาไปสามพันแบ่งกัน
เอ้ย ไม่ได้ดิคนละครึ่งคนละห้าพัน
น่าเลือกจังเลยวะ ห้าพันก็ห้าพันไปจัดการแล้ว
เออเออเออ เอางี้ฉันตัดสินใจแล้ว โทษฐานที่เธอทำรถเขาเสียหายอะนะ เธอจ่ายมาเลยหนึ่งหมื่นบาท
พี่คะ แต่หนึ่งหมื่นบาทมันไม่เยอะไปหน่อยหรอคะ รถพี่มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ
นี่น้องคะ รถของใครเนี่ยใครเขาก็ห่วงทั้งนั้นแหละค่ะ
ถูก
น้องทำของเขาเสียหายเนี่ยถ้าไม่อยากมีเรื่องน้องจ่ายมาซะดีๆค่ะหนึ่งหมื่นบาท
อันโตะ
พี่ชัย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ่อบอสรู้จักน้องคนนี้ด้วยเหรอคะ
ก็เนี่ยน้องสาวผมเอง มีอะไรเกิดขึ้น
คือว่าหนูเอาถุงไปชนโดนรถของพี่คนนี้ค่ะ แล้วพี่เขาจะเอาค่าเสียหายจากหนูหนึ่งหมื่นบาท
ว่าไงนะ รถคันนี้เหรอ อันโตะรถคันนี้เป็นรถที่พี่สั่งมาใหม่เพื่อจะให้อันโตะได้นั่ง คุณเปิ้ล คุณไม่รู้เหรอรถคันนี้เป็นของผม คุณก็เป็นคนสั่งให้เองอ่ะ
เออ คือบอสคะเออคือ
นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยรวมหัวกันที่จะหลอกเงินน้องของผมอ่ะ
พี่ชัยคะ คนนี้เป็นลูกน้องของพี่เหรอคะ
ใช่
เออบอสคะเปิ้ลขอโทษด้วยนะคะคือ
เออเออขอขอขอโทษครับ
คุณทั้งสองคนไม่ต้องพูด เปิ้ล ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานผมขอไล่คุณออก
แค่นี้ยังน้อยไปค่ะพี่ หลังจากที่หนูเห็นพฤติกรรมของลูกน้องพี่แล้วอะ หนูคงปล่อยให้เขาไปทำกับคนอื่นไม่ได้อีกแล้ว
เออ
หนูจะขอเรียกค่าเสียหายคืนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เออคุณน้องค่ะคุณน้องคือพี่ผิดไปแล้วอะค่ะพี่ขอโทษนะคะนะคะคุณน้องนะนะ
หยุดคุณไม่ต้องพูดอะไรอีกต่อไปละ อันโตะหนูพูดได้ดีมาก เงินเดือนคุณน่ะหมื่นห้า ผมขอหักเงินเดือนคุณหมื่นหนึ่งเหลือแค่ห้าพันเดือนเนี้ย แล้วก็รีบไสหัวออกจากบริษัทผมไปซะ
这身后
ไปเถอะอันโตะ
的宴席，只因为
บอสคะ บอส เห็นไหมล่ะแก หาเรื่อง
ว่าใครจะไปรู้ว่าเราเป็นน้องสาวเขาอะ
รู้พี่ตกงาน เป็นไง
เรื่องก็เรื่องของพี่ดิอุ้ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรัก ชาแนล